อ้าวมีน แกไปไงมาไงเนี่ยไม่เจอกันนานเลย
เฮ้ยพิมพ์แกทำงานอยู่แถวนี้เหรอ
อืมฉันเป็นพนักงานเสิร์ฟน่ะ
อืมเงินเดือนดีไหม ช่วงนี้อ่ะฉันเพิ่งตกงานอ่ะมีงานอะไรก็ดูดูให้ฉันหน่อยนะ
ได้สิ แล้วแกถนัดด้านไหนล่ะ
ฉันทำได้หมดแหละงานอะไรฉันก็เอาหมดแหละอืมเอกสารบัญชีเด็กเสิร์ฟฉันก็ทำได้หมดเลยนะ
ได้ งั้นวันนี้จะรับอะไรดีคะ
อืม อืมเอาน้ำเปล่าหนึ่งขวดก็พอ
อืม ถ้างั้นเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวแกจานหนึ่ง ดูเหมือนแกจะยังไม่ได้กินอะไรมาใช่ไหม
ขอบคุณนะพิมพ์
ไม่เป็นไรหรอก ก็เราเพื่อนกันนี่
ขอบคุณนะ
แกนั่งก่อนเลย
อร่อยมากอ่ะอิ่มด้วยขอบใจแกมากนะ
เดี๋ยวฉันเอาจานไปเก็บให้นะ
นะอืมฮัลโหล
ฮัลโหลมีนแม่เสียแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลอะ
ว่าไงนะ
เออยังไงแกก็รีบมาแล้วกันพี่รออยู่ที่นี่แหละเพราะพี่ไม่รู้ว่าแม่จัดการเรื่องมรดกยังไงอะ
โอเคเดี๋ยวฉันจะรีบไปนะ
เอ้า ยายมีน รีบไปไหนของเขานะ อ้าวมีน ไม่เจอแกเป็นเดือนเลยอะฉันติดต่อแกไม่ได้เลย ที่แกฝากฉันหางานอะฉันหาตำแหน่งที่เหมาะกับแกได้แล้วนะ
นี่พิมพ์แกยังทำงานที่เดิมอีกเหรอ
อืม ใช่นะสิ เออแล้วฉันก็หาตำแหน่งงานที่เหมาะ
เออพิมพ์ฉันขอสั่งอาหารหน่อยนะ
อ๋อ ได้สิ เอองั้นเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองนะ
เธอเนี่ยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจ่ายเองได้
แสดงว่าแกได้งานทำแล้วใช่ไหม ดีใจด้วยนะ
เปล่าฉันก็ยังว่างงานเหมือนเดิมแต่ฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่เธออ่ะก็สู้ๆนะเห็นทำงานงกงกงกฉันรู้ว่ามันเหนื่อยแต่ก็เพื่อเงินนะเนาะ
งั้นแกนั่งก่อนดี เดี๋ยวฉันเอาเมนูให้
อืม
พิมพ์เก็บตังค์ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบบาท
โอเค ฉันให้ไปเลยนะห้าร้อยไม่ต้องทอน ทำไมอ่ะ เธอรังเกียจทิปของฉันเหรอ
เปล่าหรอก แต่ฉันแค่รู้สึกว่ามันเยอะไปอ่ะ ฉันอยากให้เธอเก็บไว้ตอนลำบากมากกว่า
นี่พิมพ์ ฉันเข้าใจความเป็นพนักงานระดับล่างแบบเธอนะ ที่ทำงานตั้งแต่เช้าถึงเย็นกว่าจะได้เงิน แต่ตอนนี้อ่ะฉันไม่ได้เดือดร้อนอะไร เธอเข้าใจฉันด้วย เพราะว่าฉันได้มรดกจากแม่ ก็เบาๆอ่ะ ประมาณเกือบห้าล้านอ่ะ อืม แล้วตอนนี้ชีวิตฉันอ่ะก็สบายมากๆ ไม่ต้องทนทำงานแบบแกอะ
มิน แกดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
คนเราแค่มีเงิน อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดแหละ ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน อยากทำอะไรก็ทำ อยากซื้ออะไรก็ซื้อได้ ร้อนฉันไปละ บ้าจริง ทำไมเงินเหลือแค่นี้ แล้วจะพอใช้ถึงสิ้นปีไหมเนี่ย โอ๊ย เครียด เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยขายของที่ไม่ได้ใช้แล้วกัน เออ โทรไปยืมเงินพี่ซีนดีกว่า ฮัลโหล พี่ซีน มินนะ เออ พี่พอจะมีเงินให้มินยืมหน่อยไหม
แกได้เงินจากแม่ไปเยอะกว่าฉันอีกนะมีน ยังจะมีหน้ามาขอฉันอีกเหรอ
เออ พี่คะ ที่นี่รับสมัครงานไหมคะ
ไม่ค่ะ
ร้อนจังเลย ฮัลโหลสวัสดีค่ะอ่าไม่ทราบว่ารับสมัครพนักงานใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่มันที่ทำงานพิมพ์นี่
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
เอ้าพิมพ์ เธอยังทำงานอยู่ที่นี่อีกเหรอ
อืม เป็นไงบ้างมิน ไม่ได้เจอกันหลายเดือนเลยนะ วันนี้ที่ร้านมีเมนูพิเศษนำเข้าด้วยนะ เธออยากทานอะไรล่ะ
ไม่ไม่เอ่อคือวันนี้ฉัน เอ่อฉันมาสมัครงานน่ะ
สมัครงานเหรอ
ใช่ ก็ที่นี่เขารับสมัครงานไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ฉันโทรเช็คอยู่เลย
อืม ถ้าเรื่องรับสมัครงานอ่ะก็ใช่ แต่ว่าฉันแค่แปลกใจน่ะ เพราะว่าล่าสุดที่เราเจอกัน
ฉันแค่อยากทำงานเฉยๆ อยู่ว่างๆอ่ะมันน่าเบื่อจะตาย ฉันไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอะไรเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะ ค่อยเบาใจหน่อย
แล้วตอนเนี้ยมีตำแหน่งอะไรให้ฉันบ้างเนี่ย
ก็ตอนนี้มีพนักงานเสิร์ฟกับล้างจานอ่ะ เธอสนใจตำแหน่งไหนล่ะ
งั้นฉันเป็นพนักงานเสิร์ฟ จะได้ทำคู่กับเธอไง
ตอนนี้ฉันไม่ได้เสิร์ฟแล้วอ่ะ
<laughs> งั้น เธอก็เป็นคนล้างจานนะสิ <laughs>
ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ
เอ้า แล้วเธอทำงานอะไรเนี่ย
คือว่าตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของร้านอะ
ไม่จริงหรอก เธอเนี่ยนะเป็นเจ้าของร้าน ล่าสุดฉันเห็นเธอเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่เลย
คือว่าฉันมีหุ้นของร้านอยู่บางส่วนอะแล้วฉันก็เอาเงินเก็บของฉันเองซื้อหุ้นเพิ่ม พอฉันมาทำงานบริหาร งานบริการก็เลยตำแหน่งว่าง ฉันก็เลยเปิดรับสมัครเนี่ยแหละ ว่าแต่แกยังสนใจสมัครอยู่ไหมเนี่ย
อืม โอเค ฉันทำ ก็แค่เสิร์ฟอาหาร
ดีเลย งานเริ่มงานพรุ่งนี้เลยนะ ทางร้านเราอ่ะมียูนิฟอร์มให้ งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาเอกสารสมัครงานมาให้นะ
นี่ผ่านมา ฉันทำอะไรลงไปอยู่ อะ